สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวทำน้ำยาขนมจีนพริกแกงใต้กันนะคะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปด้วย อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ ก่อนอื่นก็ไปดูวัตถุดิบกันค่ะ
ค่ะเราก็เตรียมวัตถุดิบครบแล้วนะคะของพริกเครื่องแกงใต้นะคะ เราก็จะมีอันนี้เนื้อปลานะคะ เราจะใช้เป็นเนื้อปลาลอรี่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีพริกแกงคั่วใต้นะคะพริกแกงกะทินะคะ แล้วก็จะเป็น เกลือค่ะ วันนี้เราใช้เกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวรสดี แล้วก็ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็กะทินะคะ วันนี้เราใช้ประมาณ2กล่องนะคะ แล้วก็จะมีไก่นะคะ แล้วก็จะมีตีนไก่ค่ะ ค่ะ ก็วัตถุดิบก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
แรกเราก็จะมา ปั่นพริกกันค่ะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาที่เราต้มเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ปลานี้ไม่มีก้างนะคะ มันเป็นปลาลอรี่นะคะ เราเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พริกเครื่องแกงกับเนื้อปลาเราก็เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราต้มปลาแล้วก็ต้มไก่เอาไว้นะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้กะทิแบบเข้มข้นเลยนะคะ จะใช้2กล่องนะคะ เราก็จะรอให้กะทิเขาเดือดหน่อยนะคะ
เราก็จะมาใส่พริกแกงที่เราตำเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ต่อมาเราก็จะใส่ใบมะกรูดที่เราฉีกเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นแบบน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แล้วก็รสดีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนปริมาณของเครื่องปรุงนี้เราจะเขียนไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เราก็จะให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เราก็จะเคี่ยวเขาไว้นะคะ ค่ะต่อมาเราก็จะใส่ ตีนไก่ลงไปนะคะ ตีนไก่นี่เราต้มเคี่ยวเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อ ล่นระยะเวลาในการ ทำนะคะ เราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ ระหว่างที่เราเคี่ยวไก่เคี่ยวน้ำยาเราก็ไปเตรียมต้มขนมจีนเลยค่ะ วันนี้เราใช้ขนมจีนแบบแห้งนะคะ เราก็เอามาต้มใส่ในน้ำร้อนนะคะ เราใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ
เราก็จะต้มให้เขาสุกนะคะ ให้เขานิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเทน้ำทิ้งนะคะ เราก็จะล้างน้ำเปล่า1น้ำนะคะ เพื่อให้เส้นเขาเย็นลงนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ติดกันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำยากันต่อค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองชิมดูนะคะ ค่ะรสชาติก็โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทานกันเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้รับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็มาทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ